เราไหว้พญานาคได้หรือไม่ เราไหว้พญานาคได้หรือไม่ ไหว้ ที่จริงถ้ามนุษย์กับพญานาคเนี่ยมันพญานาคเขาได้ ถ้าจะยกมือไหว้กันในฐานะเคารพนับถือกันอะไรธรรมดาก็ก็ไม่มีปัญหาใดๆแต่ต้องเข้าใจอย่าง พญานาคเขา เขาไม่สามารถบรรลุธรรมได้ พญานาคสามารถถึงสรณคมได้มีศีลได้แล้วมีฤทธิ์ไม่มี สิ่งที่ควรทำคือ จงให้ทานแก่สงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข แล้วก็น้อมบุญเหล่านั้นให้กับพญานาคได้โมทนาร่วมกัน หรือสวดมนต์ เจริญจิตภาวนาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ควรแผ่ส่วนกุศลหรือน้อมกุศลเหล่านั้นให้กับนาคเหล่านั้น ใช่ไหมหรือแผ่เมตตาจิตเจริญเมตตาจิตให้เขา เวลาทำดีทั้งหลายเหล่านี้ก็ต้องบอกให้เขาโมทนา ถ้าอย่างเงี้ยได้ เราจะตั้งศาลตั้งอะไรต่างๆให้เขาก็ได้ไม่ยากหรือเราจะตั้งสัญลักษณ์ของเขาก็ว่าไปแต่ต้องระวัง อย่าให้ใจเราน้อมไปอยากเป็นนาคนะ หรือไปเชื่อหรือไปเคารพนับถือกลายเป็นสรณะไม่ได้ ถ้างั้นเดี๋ยวสรณะเราจะเศร้าหมองทันทีนะ พุทธพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิหรือสังฆังสรณังคัจฉามิเนี่ย ถ้าเราไปถึงพญานาค ไปขอถึงเป็นสรณะปุ๊บ หรือไปเคารพบูชาขึ้นมาปุ๊บสรณะเราจะเศร้าหมองใช่ไหม เพราะว่าแปลว่าเราแปลเป็นอื่น แต่เราต้องพึงรู้ว่าเขามีฤทธิ์เราต้องยอมรับ แต่เขาไม่สามารถบรรลุธรรมได้ แต่เราสามารถที่จะแผ่เมตตาจิตให้กับเขาเหมือนในบทกรณียเมตสูตรก็ดีบทวิรูปักเขหิเมเมตังเมตังเอราปเถหิเมชปยาปุเตเป็นต้นเนี่ย เนี่ยเราสวดบทเนี้ย แล้วก็แผ่เมตตาจิตให้กับเขา แล้วเขาก็จะมีใจดีเมื่อเรารักเขาเมตตาเขาเขาก็รักเราเมตตาเราเมื่อเราเกื้อกูลเขาเขาเกื้อกูลเราถ้าอยู่กันแบบเนี้ย มันอยู่กันอย่างฉันมิตรอย่างนี้พระเจ้าปรารถนาให้เราอยู่ด้วยกันแบบนี้ แต่ไม่ใช่อยู่ในฐานะที่ไป ไปเอาเขาเป็นสรณะ ซึ่งเขาก็ ถ้าเขาเป็นมิจฉาทิฏฐิเขาอาจจะพอใจ ว่าไปเคารพนับถือเขาอย่างนี้เป็นต้นพอมองเห็นไหม นี่กลุ่มพญานาคเลยเล่าเล่าเยอะเลยเล่าเรื่องพญานาคเยอะเลย งั้นเราก็ควรปฏิบัติต่อพญานาคให้ถูก ถ้าพระเป็นเจ้าพิธีนำพาไหว้พญานาคเลยก็ไม่เหมาะ แต่ถ้าชาวบ้านจะไปจัดกิจกรรมบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้วน้อมบุญอุทิศให้กับพญานาคหรือว่าน้อมให้พญานาคทั้งหลายอยู่ด้วยกันได้ฉันมิตรเป็นต้นเหล่านี้ ไม่เป็นไร